Indiana Jones Adventure นะคะทุกคน รอมา2 ชั่วโมงแล้วจ้า ใกล้ละ ขาใกล้หักแล้ว สู้ต่อไปดีนะมันอากาศเย็นนะคะ ก็ไม่ร้อนหวานชอบไปดูเครื่องโบราณจัง
อ๋อสไตล์เธอดูสไตล์เขาก่อน
โห นะ โยกอยู่นะ
ไม่ ว่าต้องขนาดนี้ได้เลย
จะได้เล่นแล้วค่ะ เกือบ3 ชั่วโมงไหม สุด สุดมากไม่เคยรอนานขนาดนี้ ขับดีๆ ไงคะ สมกับที่รอ2 ชั่วโมงครึ่งไหมคะ
ตื่นเต้น
โคตรมันเลยอ่ะทุกคนอันเนี้ย
มันเหวี่ยงฟึบแรงนะ
อย่างนี้เลย
คือมันไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเหมือนตีลังกาอะไรขนาดนั้นเนาะ
ใช่แต่มันโยกอย่างเงี้ย มันละโค้งอย่างเงี้ยค่ะตีโค้ง
เออ คือมันเข้าโค้งเร็วฟึบ
คือตอนเนี้ยจากที่ปวดเท้าอ่ะ ตอนเนี้ยเท้าโล่งเลยอ่ะ ร่างกายเราจะกลัวตายอ่ะนึกออกไหม <laughs> มันมากทุกคนต้องมาเครื่องนี้นะ